คืนนี้เป็นคืนที่สามนะคะทุกคนเป็นคืนที่สามของการเดินทางของเรานะคะ นี่ลุงอยู่นี่ อากาศวันนี้จะหนาวนะคะ เพราะว่าเราอยู่ในหุบเขา และจะต้องนอนเต็นท์อีกที again อีกแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมคะ เพราะว่าเต็มหมดทุกห้องค่ะ ห้องเล็กห้องน้อย leilighet เขาก็เต็มหมดนะคะ คนนิยมมากค่ะที่นี่ เพราะเมืองนี้เป็นเมืองที่มีแฮงไกลเดอร์ที่เขาแข่งขันกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้สามทุ่มแล้วนะคะทุกคนสามทุ่มยังไม่มืดดูค่ะตะวันยังไม่ลับเขานะคะ วันนี้ดูแคมปิ้งนะคะว่าเขามีเยอะขนาดไหนเขายังเต็มหมดนะคะทุกคน นี่ลุงอยู่นี่ <laughs> ลุงเย็นก็เลยมานั่ง นี่เต็นท์เราตรงนี้นะคะ ดีเราเตรียมมาโรงแรมมันแพงค่ะสามพันแล้วก็เหลือห้องเดียวด้วยนะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่เขานอนกลางแจ้งเลยก็มีนะคะ กลุ่มโน้นก็ทานไป อันนี้ห้องละเจ็ดร้อยนะคะ ก็มีที่นอนให้ โอ้ยไม่มีที่นอนค่ะก็มีเตียง มีนั่นให้มันก็ดูดีกว่า แต่ไม่มีห้องน้ำเท่านั้นเอง ไปใช้ห้องน้ำรวมนะคะทุกคน โอ้นี่ทำอาหารขายนะคะเนี่ย ก็มีขายอาหารด้วย Hei hei selg mat eller? Er du selg mat? มีที่ซักผ้าให้นะคะทุกคน มีเครื่องซักผ้าให้บริการฟรี แล้วก็นี่คือ kontor เขาสำหรับรับแขกนะคะ ตรงนี้สำหรับห้องที่จะใครจะจองก็ต้องมาตรงนี้นะคะ พาชมบรรยากาศในแคมปิ้งนะคะทุกคนนี่ นี่ราคาถ้าหลังใหญ่ก็พันกว่า หลังเล็กก็เจ็ดร้อยค่ะทุกคน นี่ พาชมบรรยากาศนะคะ คนเดินเที่ยวมากนี่ขณะนี้สามทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนดู นักท่องเที่ยวมาเยอะมากอะ่ะ แปลกเจียงเมืองนี้ แสดงว่าคงจะมีอะไรดีๆ ไม่ทราบนะคะ พาชมบรรยากาศแคมปิ้งค่ะทุกคน ดูนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยนะคะเนี่ย มีทั้งจอดนอนกันนะคะ รถรถนอนก็คืออย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะจอดนอนเป็นกลุ่มๆนะคะ รถนอนก็จะอยู่แถบนี้นะคะ นู่นเต็นท์อยู่ข้างหลังก็มีนู่นค่ะ แต่เราก็กางตรงใกล้ๆห้องน้ำเพราะเราขี้เกียจเดินไกลนะคะ นู่นเต็นท์อยู่ทางโน้นพวกมอเตอร์ไซค์เขาจะอยู่ฝั่งโน้น อุ้ย มีกระต่ายด้วยนะคะทุกคน มีน้องกระต่ายด้วย นี่แผนกแคมปิ้ง แผนกเอรถนอนก็จะจอดตรงนี้กันค่ะ อันนี้เป็นร้านค้านะคะ ดูบนเขานะคะทุกคน เดี๋ยวจะซูมให้ดู นู่นค่ะ บนเขา ตอนเช้าจะแดดดีกว่านี้หน่อยนะคะ จะมีแดดแล้วมันจะเห็นสวยกว่านี้ บนเขาค่ะ แดดหมดแล้วนะคะ เลยได้ประมาณนี้ นี่มาเป็นรถทัวร์เลยค่ะนู่นน่ะ เต็มหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องกางเต็นท์ จริงๆเราจะนอนในกระท่อมน้อยอย่างนี้ค่ะ แต่ว่าเต็มค่ะทุกคน เขาจองกันหมดเลยนะคะ ข้างหลังนี้จะเป็นแผนกไอ้นั่นนะคะทุกคน ข้างหลังนี้จะเป็นแผนกที่รถนอนนะคะทุกคน โอ้หนาวอีกแล้วค่ะ เพราะว่ามันเริ่มเย็นแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วจะหนาวแล้วนะคะทุกคน อันนี้เป็นแผนกรถนอนนะคะ เขาจะมาจากต่างๆเมืองหลายเมืองนะคะ มันจะหนาวนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในหุบเขาทุกคน อยู่ในหุบเขาค่ะ ในหุบเขานะคะ เมืองนี้นะคะจะเป็นภูเขาล้อมรอบเหมือนกันนะคะนู่น ภูเขาล้อมรอบเลยนะคะ ภูเขาหลายชั้นมากนะคะทุกคน ภูเขาหลายชั้นมากค่ะ นอนอยู่ในหุบเขาอีกแล้วค่ะทุกคน ค่ะ Hei hei สวัสดีค่ะ Hei อ่า Kan jeg spørre hvor mange du har room inside den hvor mange
Hvor mange rom jeg har?
Ja, mange hytte?
Åh, vi har seksten små hytter.
Small har
Seksten små.
Seksti
Seks, seksten.
เออเอา sytten โอเคค่ะ
Seksten.
Ja
Mm.
นะคะ แล้วก็ห้าบ้าน
Og så var det seks leiligheter og to store hytter.
อ๋อ Har leilighet også hvor har leilighet
Leiligheten nedpå der.
อ๋อเรือ har har leilighet ด้วยนะคะ เขาบอก har leilighet ด้วยนะคะนู่น ตรงโน้น Veldig fin view ฮะ Veldig fin ja
Mm, veldig bra.
Ja, fin นะนี่ค่ะอ่า Hva koster for small room
Hva de koster?
En natt, ja.
Seks hundre og sytti.
Set
Sek seks hundre og sytti.
sytti seks seks sytti โอเคนะคะเจ้าของนะคะ เขาจะคอยดูแลอยู่ที่นี่ ก็ Tusen takk ค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ค่ะ คนมาเยอะนะคะ มีสอง leilighet อีกนะคะ แล้วก็ small room อีก
และมีที่อีกมากมายให้รถนอนจอด และก็กางเต็นท์ค่ะ
เต็มหมดนะคะทุกคน เพราะเขาจองมาล่วงหน้าทางอินเทอร์เน็ตนะคะ พรุ่งนี้ไปบนภูเขาโน่นนะคะ เพราะว่าลุงจะพาไปชม บนเขาวิวสวยกว่านี้อีกค่ะ ลุงบอก เมืองโวโกนี่นะคะ ทุกคนจะมีภูเขาล้อมรอบเห็นไหมคะนุ่น ภูเขาล้อมรอบนะคะ ภูเขาหลายชั้นหลายชั้นเลยค่ะ ล้อมรอบนะคะ เพราะฉะนั้นคืนนี้เราก็นอนเต็นท์แล้วก็นอนในหุบเขานะคะ ทุกคน นอนในหุบเขาแต่เขานี้จะกว้างกว่าเมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนเขามันจะแคบเพราะว่าเป็นแค่สองเขาในซอกเขานะคะ แต่คืนนี้เขาจะใหญ่กว่าแล้วก็มีบริเวณมากกว่าค่ะทุกคน เนี่ยกระท่อมเนี่ย กระท่อมเนี้ย อ่าหกร้อยเจ็ดสิบค่ะ แต่เต็มหมดนะคะ เรามาเราไม่ได้จองก็เลยต้องกางเต็นท์นี่มีเพื่อนนอนเต็นท์เหมือนกันนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ เป็นภูเขาล้อมรอบนะคะ ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วนะคะ ทุกคนแต่ไม่มืดนะคะ ตรงนู้นนะคะที่ขาวๆนั่นคือหิมะนะคะ ซึ่งเราผ่านมาวันนี้นะคะ ทุกคน เราขับรถผ่านมาตรงหิมะตรงนั้นเลยนะคะ ขึ้นเขาลงเขาขึ้นเขาลงเขา หลายร้อยโค้งมากเลยนะคะ เป็นพันๆโค้งค่ะทุกคน คือหลับไม่ได้เลยนะคะ ทุกคน หลับไม่ได้เลย ก็ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามีหิมะยังเหลืออยู่นะคะ ในซัมเมอร์แต่ยังมีหิมะให้หลงให้ดูอยู่ นี่ค่ะ ภูเขาที่ขาวๆนี่คือหิมะนะคะทุกคน จะสี่ทุ่มแล้วก็ยังไม่มืดนะคะ ค่ะ สักพักก็มีเพื่อนมาแล้วนะคะ เข้ามากางข้างๆเรานะคะ ทุกคน สองหนุ่มมากางข้างๆเราค่ะ เพราะเต็นท์จะรวมกันอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ นี่ค่ะ เพื่อนบ้านเรานะคะ กองกลางตรงนี้แล้ว เต็นท์เขาแน่นหนามากนะคะ ทุกคนค่ะ เพื่อนบ้านเรานะคะ เต็นท์สวยด้วยค่ะ มีหมาน้อยด้วยหมาน้อย ไหนหมาน้อยอยู่ไหนฮัลโหลฮัลโหล hi hi จ้าเอ๋ ยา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 โอเค น่ารักมากนะคะ อีตัวน้อยน่ารักมาก น่ารักน่ารักยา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  นะคะยายทาน เมลิฟิน เขามีเต็นท์สวยกันนะคะ สองหนุ่มนี้ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้พามาเที่ยวชมเมืองโวโก เมืองโวโก แล้วก็จะขึ้นไปพรุ่งนี้จะพาขึ้นไปชมบนภูเขาโน่นนะคะ ทุกคน วันนี้เราต้องนอนเต็นท์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ระดาด้วยนะคะพรุ่งนี้จะพาเที่ยวอีกหลาย ๆ ที่นะคะสำหรับคลิปนี้ bye bye ด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ bye bye ค่ะทุกคน bye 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 ค่ะทุกคน bye bye ค่ะลุงก้มหัว bye bye นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
ลุงดูฟุตบอลค่ะ หนาวค่ะ ลุงเลยคลุมหัวค่ะ